อะไรอ่ะถังโค้นหมดแล้วด้วยไม่ต้องใช้เฟิร์ส
อะไรนะพี่
ใครเขาใช้กันถังโคลนถังล้างพงล้างพิษอ่ะ ไม่ต้องล้างแล้ว พี่รีดวงมาเรียบร้อยนี่กดเลย
ไม่ต้อง โอเค
เรียบร้อยไปหนึ่ง
ไอเฮียตามสูตรอีกแก
ไปสอง ไปสาม
พี่อันนี้มีถังเหลือปะเนี่ย
ไม่เหลือ
ไม่เฮียเดี๋ยวเรียบร้อย
<laughs>
<laughs> เฮียดีนะมีเหลือซื้ออะตังค์อะ
พอแล้วเฟิร์สหมดแล้วหมดแล้ววันนี้ งบประมาณวันนี้เพียงพอแล้วที่เราจะเลิก
เออ
จริงๆแล้วมันติดไปหลายชิ้นแล้วนะมันโอเคแล้ว
พอก่อน
ติดกี่ชิ้นแล้วนับดิเฟิร์สติดไปหนึ่งชิ้นใช่ไหมล่ะเฟิร์สติดแค่กางเกง
ใช่ใช่พอก่อน
แสดงว่าพี่จะติดหนึ่งสองสามสี่ห้าเฟิร์ส
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีซองอยู่เราซื้อเซตอะไรดีวะซื้อเซตอะไรมาใส่ AD เหรอ
ซื้ออะไรอ่ะ ถ้าเอาหนังกึ่มหนังกึ่มแล้วก็ AD ตอนนี้ เอา AD อ่ะนี่พิมพ์อย่างนี้
อ๋อ
IQUE AD เนี่ยพิมพ์อย่างนี้ เจอเลยเนี่ย
พี่แล้วมาซื้อเซตไอตัวนี้ได้ไหม
ตัวไหน
เนี่ยเนี่ยเซตเนี่ยเซตเนี่ยเซตเนี่ยเนี่ยพี่เดินมาทางซ้ายดิ
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย
ได้ตัวตลกได้
เออ
นั่นน่าจะ UNIQUE พาเลทอะไรอย่างหนึ่ง P แล้วกัน
ไม่ P P P I E
นี่ไง เรียบร้อยกูไปอ่านพาเลทบ้านมึงอ่ะ
ของจูพี่
ก็อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละเฟิร์สก็ไปไล่ซื้อแล้วกันนี่ออกอะ
ได้ได้
วัน กูก็ต้องมาโคนด้วย กูก็ต้องเอาด้วย น้องกูเอาคนเดียวไม่ได้ ต้องให้กูได้โคนด้วย เจริญพรญาติโยม เอากับมันสิ ไปเลยแล้วกันแหวน ปึ้ง น้องชาย
ติดเหรอ
เรียบร้อย
เรียบร้อยคือ
เป็นไงล่ะพ่อหนุ่ม
ซักผ้าเหรอ
พ่อหนุ่มนักบีด
<laughs>
อุ้ยโอ้โหเมื่อกี้แม่งว้าหายไปเบียร์ไม่รู้ตกใจเลย อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยไปหนึ่งน้องชาย เรียบร้อยมันจะติดสองชิ้นนี่มันเป็นไปได้เปล่าวะกูอยากรู้ว่ะ เนี่ยโคนคนเดียวไม่เป็นเอากูมาโคนด้วยนั่นสองขวด ไอ้นมโดนไปแล้วสองขวด ไอ้นม โอ้ยกูมีแบบไอ้แรกไม่ได้นี่หว่า แบบแรกไม่ได้ด้วยมีปะในนี้ไม่มีปะเนี่ย หมดแล้วด้วยโอ้โหจบแล้ว กู งามไส้ละ แล้วเวลาตีบวกกูต้องถอดโคนไปตีด้วยนะประเด็นน่ะ
เอ้ยพี่คิดมาก
ไม่คิดหรอก นี่ขอติดเลยได้ไหมกูขี้เกียจเสียเงินเยอะ โอ้ยัง ทะลึ่งมากนะ โอ้เฟิร์สขวดที่สอง เฟิร์ส เรียบร้อย อ๋อ งามไส้ละ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เรียกไม่ได้เลย นี่เป็นไงเฟิร์ส ไม่สนิทบิดหมดไม่สลดบิดอีก
<laughs> ติดแล้วพี่
เสร็จแล้วกางเกงเอากางเกงมาก่อนเอากางเกงมาเอาแค่กางเกงนะแค่กางเกงส่วนกางเกง
ได้
แม่งเอ้ยชุดดีๆมีไม่ใส่ซะละฉลาม signature ไม่เอาซะละ
<laughs>
ให้กูเปลี่ยนไปเป็นชุดโจ๊กเกอร์ซะละ น้องชายพี่มันต้องมาแล้วหน่อยวะ
อย่าไปหยอง
อันนี้แม่งแบบ เฮ้ยเฟิร์สแปลกๆอ่ะเฟิร์สน้องรัก ไอ้อันนี้แปลกๆเอ้ยอันนี้แปลกๆ
<laughs> ไอ้เหี้ยคลิก พี่ลองนึกภาพดูดิไอ้เหี้ยแบบมันคลิกละ5 บาทเลยนะเว้ย
คลิกละ5 บาทแล้วมันหลายๆทีแล้วมันติดพิษขึ้นมาเนี่ย นั่น
พี่ทำงาน
อ๋อไม่ว่างซะละทำงานซะละ
<laughs> อ๋อ เหี้ยเป็นจัด
อุ้ย ดอกเดียวพิษเลยเฟิร์สกูเอ้ย
ไหนวะพี่เปียอยู่ไหนวะ
เบียร์มันไม่แพ้ขนาดนั้นหรอกเนาะเฟิร์สเนาะ
วิ เออจริงๆแม่งพี่เบียร์แม่งไม่เอายืนในวีด้วยไอ้เหี้ยเป็นชิบหาย
ปะ 2,000อะเบียร์ 2,000เองเบียร์
แม่งไม่รู้ แม่งไม่รู้ไปยืนตรงไหนแล้วตรงตอนเนี้ยพี่โอ
มันหลบมึงแล้วเฟิร์ส มึงยุไอเต้คนหนึ่งเฟิร์สไอเต้
ได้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 
มึงรอ
โทรตามไหมพี่โทรตามไหม
มึงรอไอเต้มามึงรอไอเต้มาก่อนแล้วมึงเอาพี่เต้พี่พี่เต้
พี่ พี่เต้ครับ ว่างไหมพี่ชายใหญ่
<laughs> มึงไอเต้คนหนึ่งเฟิร์สถ้าชิบหายก็ต้องชิบหายเป็นหมู่คณะเฟิร์ส เอาอีกตัวพี่เต้ครับโคนไหมครับอะไร ดูดิเฟิร์สเริ่มไม่ติดแล้วเนี่ย ทะลึ่งจัดเลยนะ
เออไอ้เหี้ยเลดมันหนังกึ่มอยู่นะพี่ เฮ้ยเดี๋ยวผมมาพี่ผมย้ายคอมแป๊บหนึ่ง
ได้ ความหนังกึ่มมันมีอยู่ในตัวอีกแล้ว อุ้ย เฮ้ยเบียร์ชิ้นนี้แปลกๆเบียร์
อะไรพี่
ชิ้นนี้มาตามตูดเบียร์ชิ้นนี้มาตามตูด
แจก
เฮ้ยปากอ่ะ นี่แตกอะไรแตกอะไรน้อง ความหนังกึ่มๆมันอยู่ในตัว จัดไป2 ชิ้นติดให้โลกมันรู้ว่าอย่างกูมันทำได้ นี่ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปใจเย็น นั่นยังไม่ทันขาดคำมันไปซะแล้ว ตีดู ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป เฮ้ยโอ้โหอันนี้มีทรงเว้ยชิ้นนี้มีทรง ชิ้นนี้มีทรงชิ้นนี้มีทรงตี้ชิ้นนี้มีทรง ทรงกึม มันคือทรงกึมไอ้ตี้มันคือทรงกึม ไอ้เฟิร์สมาเล่นกูแล้ว ไอ้เฟิร์สมาเล่นกูแล้ว กูใส่ของกูดีๆตี้ ไอ้เฟิร์สมันเอากูแล้วโอ้โห งามไส้ไอ้เปรต ตี้ลองเอาผมมาดิต้องใส่ผมมาดิ เอาผมมาเอาผมมาดิเอาผมมาดิเอาผมมาดิ เอาผมมาดิเอาผมมาดิ กูโคนแม่งด้วยกูไม่ไหวหน้าแล้วตี้ตอนเนี้ยกูไม่ไหวแล้วกูร่อนกึม กูร่อนกึมตอนเนี้ยผมก็ผมเออ อ่ะเฮ้ยยังวะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทรงอะไรอ่ะทรงเนี้ยทรงอะไรอ่ะ อู้ อู้ ชิ้นที่ไม่อยากให้ติดไอ้เปรต กึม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  กูหมดตังค์ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้
พี่โอ
ฮัลโหลน้องชายเล็ก
ไอ้เหี้ย พี่เต้บอกว่า พี่เดินเข้าบ้านไปหาได้เสมอน้องเลิฟไอ้เหี้ยติดกับผม
เย้เท
ติดกับผม
เย้ ไอ้เฟิร์สมึงเอาขวดให้กูก่อนเลย3 ขวดตอนเนี้ย เฟิร์สพี่ติดไปแล้ว2ทรงผมกับเสื้อทรงผมกับเสื้อติดแล้ว
เฮ้ย โอ้โห ได้ได้รอแป๊บนึงพี่กำลังเข้าเกม
รีบเข้ามาตอนเนี้ยความร้อนมันระอุอยู่ตอนเนี้ยเฟิร์สรู้จักภูเขาไฟฟูจิไหม มันกำลังปะทุอยู่ในหัวแล้วกุ้มฮึมมึมมึมตอนเนี้ย
<laughs> มัน มัน มันขาดอะไรอีกบ้างเนี่ยพี่ตอนนี้ของพี่
ขาดใบหน้ารองเท้าประดับที่เหลือติดมาละ
ได้
เดี๋ยวเฟิร์สเดลไอ้นี่มาเลย เสื้อ ถุงมือ
ได้ได้
เดี๋ยวพี่ถอดโคนรอน้องชายเลย อ่ะไม่มีถอดโคน หนังกึ่มแล้วมึง
บัตรคน ผมมีอยู่แต่มันแลกเปลี่ยนไม่ได้
ไม่เป็นไรงั้นเอาแลกเปลี่ยนแลกได้มาเฟิร์สมันไม่แพงเอาดึงมาให้หลอดนึง จะได้
ได้ได้
ใส่พาเลทเลยจบ
ได้ได้ เฮียพี่เต้ติดกับพี่เต้ติดกับผมเอ้า
เอาหนังกึ่มเลยมัน
ไอ้ ซ่องหมดว่ะพี่
เอาไม่เป็นไรงั้นพี่เดี๋ยวพี่ส่องก็ได้
ได้ได้
พี่เหลืออยู่ 4M น่าจะพออยู่
เอาอะไรบ้างนะพี่เสื้อแล้วก็
เสื้ อแล้วก็ทรงผม ทรงผมถุง
ทรงผมอ่ะทรงผมฉลามไม่ใช่เหรอ
ก็ใส่ฉลามก็ได้ไม่เป็นไรแต่กูโคนไปแล้วไงประเด็นน่ะทะลึ่งจัด
อ่าอ๋อโอเค
ไอชิ้นที่ไม่อยากให้ติดอะแม่งติด กูโคนแบบต้องล้างโคลนทิ้งอะตี้กูเท่ไหม ดูก่อนดูก่อนประดับรองเท้าแล้วก็ตรงผมเดี๋ยวดูให้
เอ้านี่ไงพี่เบียร์ยืนอยู่นี่
เออเนี่ยต้องเอามันมาด้วย
เออพี่เบียร์เราเล่น PVP เอ้ยโอ้โหเลด ไอ้เฮียกดทีเดียวแบบมันนี่เลยอ่ะ
ใช่แล้วครับน้องเฟิร์สพี่ไม่พูดเพราะว่าพี่ร้อนกึ่มอยู่ตอนนี้
<laughs>
ขอร้องขอร้อง เอ้ย
ไอ้เฮียเลดมันเฮียจริง
กึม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  เฟิร์สขอชิ้นนี้ติดแล้วกันสองชิ้นไปแล้วขอชิ้นนี้ติด ขอชิ้นนี้ติดกูขอชิ้นนี้ติดกูขอชิ้นนี้ติด โอเค
สวย
เฟิร์สเอาหน้ามา เอาหน้ามา
รองเท้ากับหมวก
ขอร้อง
เอ้ยแต่ของพี่ใช้งบประหยัดอยู่นะพี่
ประหยัดครับไม่แพงมาก
เออของผมแม่งมันซักผ้ารัวๆเลยอ่ะ
อย่าไปพูดถึงมันเฟิร์ส เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
<laughs>
นั่นไง
นี่ไง เหี้ย มาจริง
ขอชิ้นนี้ติดงั้นนะขอชิ้นนี้ติด ไม่กึ่มไม่กึ่มขอไม่กึ่มขอไม่กึ่มขอไม่กึ่ม ขอไม่กึ่มไม่เอากึ่มไม่เอากึ่ม เลิกกึ่มได้แล้วเลิกกึ่มได้แล้ว เลิกกึ่มมีทรงมีทรงอยู่มีทรงอยู่
ไงส้ม
มีทรงนี่
นี่
ของแสนแสบเข้าหลอกนี้
ไอ้เหี้ยเหมาร้านเขาเลยละกัน
พวกก็จะคิดว่าไอ้เหี้ย Y2K มันทำอะไรกันว่าเหมาเนี่ย นั่นแหละครับน้องน้องดูไม่ผิดหรอกครับ น้องดูไม่ผิดหรอกครับใช่แล้วครับเพราะพี่กำลังสร้างความชิบหายให้ตัวเองกันอยู่ครับ เฮ้ยไม่กึ่มนี่ปะครับน้อง โอเค
เฮ้ย
โอเคไม่กึ่ม
ผมว่าน่าจะชิวๆอยู่นะเอ้ย
เรียบร้อยชิ้นนี้กึ่มแน่กูดูตรงแล้ว เอาประดับมาเฟิร์สเอาประดับมาเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเอามาใส่ขู่มัน
ได้ได้
เอามาใส่ขู่มันเอามาใส่ขู่มัน ดู เฮ้ยเพื่อนมึงติดหมดแล้วนะเว้ย เฮ้ย ใส่ก่อนใส่ก่อนเฟิร์ส ดูดิเฟิร์สแล้วกลายเป็นตัวหนังกึ่มสองตัวเฟิร์ส
เย้ เอ้ย
แล้วกลายเป็นตัวหนังกึ่มสองตัวเฟิร์ส ไอ้เหี้ยกูอยู่ของกูดีๆกูก็หนังกึ่มด้วย
พี่เบียร์ครับ ไม่ใช่
เฟิร์สมันไม่ได้นะเฟิร์สดอกเนี้ย เฟิร์สมันจะหมดตูดแล้วนะเฟิร์สกูขอเหอะชิ้นเนี้ย
เออ
กูขอเหอะชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้ายแล้ว
เออ ไอ้เกียพี่ผมเรียกพี่เบียร์แม่งไม่ขานผมเลยอะเดี๋ยวเนี้ย
ชิ้นสุดท้ายแล้วเออเงียบแล้ว อุ้ย หรือว่าขาดมึงแล้วเสียตังค์แน่
ติดอีกแล้วเหรอ อุ้ยมีโอกาสอีกแค่10 ครั้งนะเนี่ยพี่โอ
ได้มีโอกาสแค่10 ครั้งแต่ว่า10 ครั้งนั้นนะพี่มั่นใจเฟิร์ส
ได้ใจเรามาพี่ใจเรามา
ดูใจเรามาใจเรามา ใจเรามาเฟิร์สใจเรามาใจเรามาใจเรามา
เนี่ย ใจ เรามา
นั่นคิดก็มาตามใจเลยเฮีย
ที่ผมยังเหลืออีก3M พี่
เฟิร์สที่พี่เหลือได้อยู่ 400K ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันติดพี่เชื่อผมรอบเนี้ย
มันต้องติดใช่มันต้องติดเฟิร์สมันต้องติด มันต้องติดแล้วดอกนี้มันมีทรงมันมีทรง
มาดิ มาดิ
นี่
ติดพิษไง
ทรงกึ่ม เฟิร์สเหลือ 30K มาเฟิร์สเอามา M นึงก็พอละ พี่ว่าได้เฟิร์สพี่ว่าได้เฟิร์สถึงจะโดนหักภาษีเราก็ไม่หวั่นเฟิร์ส พี่ว่ามาวะพี่ว่ามา พี่ว่ามา
เอาไป
พี่ว่ามาเฟิร์สพี่ว่ามาดอกเนี้ย ดู
มามามาพี่
เลิกกึ่ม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 
เออเออ่
นี ยังอีกยังอีกยังอีก
หรือว่าพี่เต้มันจะรู้ทรงว่าแม่งแบบมาช้าจัด
เฮ้ยอยากให้มันมาดูตอนนี้เฟิร์สให้มันมาดูที่หลังตอนเราค้นเสร็จก็หมดแล้วเฟิร์ส
ได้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 
มันมาดูตอนนี้มันไม่โค้นแน่เฟิร์ส มันให้ไปดูตอนเราเสร็จก็หมดแล้วเฟิร์สไอตอนที่เราผ่านความลำบากตากตำอะเราไม่อยากให้มันดู เนี่ยความชิบหายมันเกิดสู่กูอีกแล้ว ตี้มีถังโคลนฟรีปะเนี่ยตี้
เออพี่ตี้ต้องมีอยู่แล้ว
เออมีปะเนี่ยถังโคลนฟรีอ่ะ
ไอ้เหี้ยชิ้นนี้2-3M แล้วป่ะพี่
ใช่ เฟิร์สเอามาอีก
อืม เค็มผีเย็ดแม่
โอ้ยความกึ่มไม่อยู่ในตัวมาน้องชาย เฮียแล้วพวกเราอ่ะ
มีหนึ่งถังเอาหมดอ่ะพี่ตี้ตอนเนี้ย
โอเคเอาหมดอ่ะเอาหมดอ่ะตี้เอาไปคนที่ตี้ มึงช่วยบอกกูทีว่ามันติดตี้มึงไปคนต้องบอกว่าติด
คือจะทำอย่างนี้ทั้งแก๊งเหรอ
ใช่
ไอ้ยใช่พี่
กึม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 
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
เฮ้ยนี่
กึม
โอ้ย
ไงจะชวนพี่เต้มาก่อนเลยเนี่ย
กึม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  เฮ้ย
ค่าโคนเท่าไหร่ครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่กี่บาทพี่ผมหมดไป
ไม่กี่บาท
M 2M มันก็ได้เกือบทุกชิ้นนะพี่
เออ ไม่กี่บาทไม่กี่บาทเต้ผมไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะเต้ไม่เยอะเต้คิดเยอะมันไม่เยอะหรอกเต้
มันน่าเชื่อไหมเนี่ย
เออ
มันไม่เยอะเต้มันหมดไม่เยอะหรอกเต้
เออ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ติดแล้วเนี่ยเห็นไหม
บ้าหรือเปล่าเดี๋ยวมันก็ติดแล้วเนี่ยมันติดแล้วเต้จริงๆอะพี่ล้างไม่กี่ขวดหรอกรองเท้าคู่เนี้ย พี่ล้างไม่เยอะเต้พี่ล้างไม่เยอะ
โอ้
โอ้ย
โอ้
รอบ
มันจะ500กว่าแล้วนะพี่
เอ้ยเต้
ที่ผมเข้ามาดูเนี่ย
ไอ้รอบ
เต้เต้มันไม่เยอะเต้เต้อย่าไปคิดเยอะดิ นี่
เหี้ย
เบิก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 เบอร์ช็อตเบอร์ช็อต เฮ้ยเฮ้ยมึงมิวมาให้เต้ทิ้งก่อนเฮ้ย เฮ้ยมึงปิดตาเต้อย่าให้มันดู stream เราเฟิร์สมึงเชื่อพี่ มึงเชื่อพี่อย่าให้มันดู stream เราเฟิร์สมันเริ่มไม่เชื่อแล้วว่าไม่กี่ขวดเฟิร์สมึงเชื่อกู มันเอาแน่ แต่ถ้ามันดู
เหี้ย
stream เราไอ้เหี้ยแน่
พี่เต้แม่งมาไววะ
ไอ้เหี้ยมันรู้เหลี่ยมไอ้เต้มันรู้เหลี่ยมเฮ้ย
เออ มันไม่น่าทักเร่งเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่กี่ขวดเต้ไม่เยอะไม่เยอะเต้ อันนี้มันเป็นภาพลวงตาเต้ ภาพลวงตาน้องรัก น้องชายจริงๆแล้วอ่ะ
เออ
มันไม่เยอะหรอก
รอซื้อกันซะแล้ว
เต้แต่ว่ามันสวยมากเลยนะทับโค้ดแบบมันยืนด้วยกันนะเต้เท่ๆอ่ะ
เออเออเออมันเท่มันเท่มันเท่
เออมันเท่มันเท่เต้ เต้
โอ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้
เฟิร์สพี่ว่ามันกึ่มแปลกๆนะน้องชาย
ส่งมันมาว่ะพี่
ส่งมันให้อ่ะ
เมื่อกี้ไอ้เฟิร์สบอก 2-3M ก็ได้แค่ทุกชิ้นแล้ว นี่แม่งหมดไปจะ 2M แล้วยังไม่ได้เลยชิ้นเดียว
ไอ้เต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 ้ลวงตาเต้ภาพลวงตาเต้มันมองที่มองเห็นไม่ใช่ความจริง เต้ดูสองทีติด นี่ที่สุดท้าย
แต่ เรามาทำอย่างเงี้ยพี่เต้เสียตังค์น้อยกว่าเราไปตีบวกนะพี่
จบ จบ
โอ้โห
เฟิร์ส
จะแม่พี่
เฮ้ยไอ้ตี้ กูเหลือตังค์2,000ว่ะ
พี่เดียวมารอบสุดท้ายนะพี่
รอบหายแล้วนะด้วยนะ
กูเหลือตังค์2,000ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมี เฮ้ย เอามาผมกดเองไม่ได้มันคนละตัวละครเบียร์มันต้องตัวละครเดียวกันมันต้องเซล่าเซล่าจูจู เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สน้องน้องน้อง มึงเอาหมด
เท่าที่มีคือให้พี่ไปหมดแล้วนะ
เอาหมดตัวนะเฟิร์ส
เหลือศูนย์เซนละ
มึงทุ่ม มึงทุ่มเหรอเฟิร์ส
ไอ้เหี้ย เออทุ่มหมดตัว แถวบ้านเรียกหมดหน้าตักแล้วพี่อย่างเงี้ย
สี่รอบเองนะพี่ นี่ถ้าโดนต้องล้างทีนึงก็หมดแล้วนะเนี่ย
ไอ้เต้เต้
ไม่
โอ้
เต้เต้ภาพลวงตาเต้
พอด้วย
อุ้ย โอ้โห
ตีตีตี
ลาขาด
จะแม่ทำ ไง
ไอ้ตี้ไอ้ตี้ตี้เอามาตี้ตี้ไอ้เลขเขียวๆที่อยู่ในตัวนะเอามา
เออเออ เออเออเออ
ไอ้เลขเขียวๆที่อยู่ในตัวนะเอามาเอามาเอามา
เออ
เอามาเอามาเชื่อพี่เอามาเอามาเว้ยเฮ้ยเออนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย แล้วพี่เบียร์เดินไปไหนวะไอ้เหี้ยกูโดนปล้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปไอ้สัตว์ไปเลยไอ้เบียร์ควรโดนปล้น
เออ
เอ เอ๊
เออ
เอ
เออไอ้เหี้ยรอบสุดท้าย
เย้ เต้เต้เต้
ทีนี้ 2M
เออ
เต้
กว่า
เต้ไม่เยอะเต้เต้หมดไม่เยอะเต้เต้
ไม่เยอะไม่เยอะจริงไม่เยอะจริงไม่เยอะจริง
ไม่เยอะเต้ ไม่เยอะไม่เยอะเต้เต้มันภาพลวงหลอกตาเต้ดูดิสวยไหม สวยไหมสวยไหม
เออ
มันไม่เยอะเต้เมื่อกี้นี้ที่เต้เห็นนะมันภาพลวงตาเต้จริงๆแล้วพี่ก็คนอย่างนี้แหละติดแบบรัวๆเต้ ติดแบบรัวๆเต้เออเต้เมื่อกี้มันภาพลวงตา
จริงเหรอพี่
เออมันมีชิ้นเดียวอ่ะที่จุบเจ็บจี๊ดเมื่อกี้
เออเออมันมีชิ้นเดียวที่เหลือมันติดทีเดียวติดทีเดียวติด
โอ้โห เชื่อดิวะเนี่ย
มาพี่เต้
ภาพลวงตาเต้ครบแล้วเต้
ผมรอเลยเกมนะตาต่อไปพี่เต้ live stream ละ
โอเคโอเครอดูเต้นะ